สนทนากับท่านจิรภัทร์อยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาก็มาสวดสายหลวงตาม้าก็มาสวดตรงนี้สวดมนต์จักรพรรดิกันเลยน่าจะยังไม่ทานข้าวพระอาจารย์เขาสวดกันก่อนเลยล่ะ
น่าจะสวด
น่าจะเข้ามา เสร็จแล้วพระบัลลังก์ถวายพระอาจารย์ พระอาจารย์ขอเมตตาเรื่องอนุไปอนุโมทนาครับเข้าระบบหน่อย คราวนี้หลังจากเขาเดินออกไปกลุ่มหลวงตาม้าพระอาจารย์ก็เนี่ยเข้ามาพร้อมกันเนาะเป็นคิวแรกก็เดี๋ยวท่านคุยสนทนาธรรมกับพวกเราสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพวกเราไปร่วมกิจกรรมกับท่านก็เป็นเสร็จพิธีโดยสมบูรณ์อโมทนาสาธุ
สาธุ
ขออีกนิดนึงนะโลหะที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เราคนเดียวถูกไหมเราเป็นผู้แทนเพราะงั้นภาพที่ลงหรืออะไรเราโมทนาย้อนหลังมีผลเท่ากันหมดคนที่เขาฝากมาจะเป็นพี่กุ้งก็ดีเห็นไหมเดียดาที่เยอะๆหรือว่าเป็นใครนะที่ฝากตัวนี้มาข้างในเป็นแหวนเป็นอะไรเยอะแยะเนี่ยพวกโลหะพวกกำไลเมื่อกี้คุณสุพจน์ก็ถอดกำไลเลส สละแล้วหลวงพ่อรวยสละแล้วเขาจะออกบวชเร็วๆนี้ <laughs> อันนี้แซว
สาธุ
โมทนาสาธุ
สาธุ
สรุปแล้วพุทธนี้นะพระอาจารย์มีทั้งตะกรุดของพระอาจารย์วัดเขาสิงโตวัดบ้านบุงนครนายกที่ม้วนส่งไปแล้วนะมีกำไลเงินโบราณมีสารพัดมีเลสหลวงพ่อรวยศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ยังไม่ต้องเสร็จพิธีเรียบร้อยอโมทนาสาธุ
สาธุสาธุ
พระอาจารย์
นะ
เมตตาสอนธรรมได้เลยครับถ้ามีเวลาหรือว่าจะเอายังไงวิธีไหน
อ๋อได้ ต้องถามว่าโยมมีอะไรจะถามดีกว่า นะ
พระอาจารย์ฉันแป๊บเดียวเองเวลาขึ้นมาคุยกันเมื่อกี้เนี่ย อันนี้เนี่ยคนที่ไม่ได้มาเนี่ยเพื่อนบัลลังก์สุพจน์หมูสามนี่มีนี่
แสดงว่าซาบซึ้งแล้วเงียบแล้ว
ซาบซึ้ง
ไม่ถามเลย
คนนี้เขาชอบเขาบอกชอบสไตล์ที่พระอาจารย์สอนเพื่อนบัลลังก์นะครับเพราะเขาเป็นลูกศิษย์เนี่ยสายหลวงพ่อพระราชวงศ์ยานโดยตรงเลยสองคนนี้ครับ
อ๋อ
ก็เหมือนกับว่าเราเปิดรับเนาะสายครูบาอาจารย์เหมือนกันด้วยแต่ว่าสายไหนที่มันตรงจริตปั๊บมันก็จะมีอาการเหมือนเราอ่านหนังสือหรือรู้ธรรมแล้วทนไม่ได้อะพระอาจารย์มันก็ต้องอยากสานต่อ
ใช่
อย่างเพื่อนบัลลังก์นี่อ่านเล่มไหนนะเพื่อนบัลลังก์ที่เป็นเล่มคู่ปานใช่ไหมที่เป็นรูปคู่ปานด้วยกันที่วัดท่าสูงแรกๆใช่ป่ะ
ใช่ มโนมยิทธิและประวัติมโน
มโนวิธีในประวัติมโนวิธีเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนที่หลวงพ่ออธิษฐานไว้นะ
พูดถึงเรื่องสายปฏิบัตินะโยมถ้าปฏิบัติถูกต้องแล้วตามแนวพระไตรปิฎก ก็คือละความชั่วทำจิตของเราให้ผ่องใสแล้วก็ทำความดีเนี่ยก็ถือว่าสายนั้นก็เป็นสายที่ดีเป็นสายที่เจริญในธรรม ก็เหมือนกับในครั้งสมัยพุทธกาลโยมพระอรหันต์เนี่ยอภิญญาหรือปฏิปทาหรืออิทธิฤทธิ์ก็ไม่ได้เหมือนกัน อย่างพระสารีบุตรก็สายปัญญาท่านก็ทรงปัญญา พระที่สายปัญญา สายพระสารีบุตรอย่างพระโมคคัลลานะ ก็มีฤทธิ์มากก็มีฤทธิ์มาก พระศรีวลีก็มีโชคลาภมาก แล้วก็พระอานนท์ก็เป็นผู้มีพหูสูตร ทีนี้จะมีหลายสาย แต่เราต้องพิจารณาตามจริตของเรา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงถามไหมเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหม เราจะรู้ได้ยังไงเนี่ยหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยก็บอกไว้แต่ท่านบอกไว้ชัดเจนอย่างที่พระอาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าท่านคว่ำถ้วยพริกเกลือแล้วมดมาแล้วก็เอาน้ำตาลไปหลวงปู่มดมันยังรู้นะทุกข์ของมดในขณะนั้นนะคือความหิว เขาก็เลยเอาแค่น้ำตาลไปเพื่อดับทุกข์ตรงนั้นนี่ ปัญญามดนะโยม ตัวแค่เนี้ยสมองเขายังรู้ว่าเขาทุกข์อะไร อย่างพวกเราทั้งหลายเราเป็นมนุษย์ แต่ว่าเราก็สูงส่งละเราเป็นสัตว์ประเสริฐเราเป็นผู้ประเสริฐเนาะเราผู้ประเสริฐเป็นผู้บำเพ็ญบารมี เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องหมั่นพิจารณาตัวเอง อย่าไปพิจารณาจริยาของผู้อื่นมาก กรรมฐานเราจะถดถอยบางคนฉันปฏิบัติธรรมมาเป็น5ปี10ปีทำไมยัง
เสียหมดเลยกระเป๋า
ไม่ไปไหนคะ มันจะไปไหนได้ยังไงเพราะโยมไปเผือกเรื่องของคนอื่นนะ อยู่ตลอดเวลา
<laughs> สาธุเลยใช่เลยอะ
โยมนะโยมไปกินเผือกกินมันตลอดเวลารู้คนเรื่องคนอื่นรู้หมดแต่เรื่องของตัวเองเราไม่รู้เลยไม่รู้อะไรสักอย่างไม่รู้แม้กระทั่งว่า
อืม
บางทีเนี่ยจิตใจร้อนรนเพราะ อะไร จิตใจวุ่นวายเพราะอะไรทุกข์เพราะอะไรไม่รู้เลยแต่ว่าเรื่องของป้าข้างบ้านรู้หมดทุกอย่างบางทีป้าข้างบ้านก็รู้เรื่องของเรา รู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึง อยากฝากให้ญาติโยมทุกท่านเนี่ยมัน ฝึกสติอันเป็นเครื่องระลึกรู้แล้วพิจารณาในส่วนของเราในส่วนของเรามากๆมากๆว่ามันยังมีตัวเราของเราอยู่หรือเปล่า
สาธุ
แล้วทีนี้เวลาเราทำบุญไปมากๆเนี่ย กิเลสเริ่มละเอียดขึ้นอันนี้อันตรายมากนะโยม หลงดีติดดี ยุ่งเลยบางทีไม่รู้ว่าเป็นกิเลสอย่างละเอียดด้วยซ้ำไป
อืม
เนี่ย ต้องพิจารณาตนให้ดีๆ พิจารณาตนให้ดีๆอย่าไปพิจารณาคนอื่นนะเป็นบาปเป็นกรรมคนที่ดีผ่านเข้ามาในชีวิตเราก็ เป็นครูคนไม่ดีผ่านเข้ามาในชีวิตเราก็เป็นครูเหมือนกัน ในขณะปัจจุบันนี้เนี่ยข่าวคราวในเรื่องของพระสงฆ์สามเณรเนี่ย ปรากฏในด้านลบมากมายขอให้โยมแค่กำหนดรู้แล้วปล่อยวางเพราะกรรมนั้นเป็นแต่ละบุคคลอย่าไปร่วมกรรมกับเขา
อืม
อย่าไปคิดร่วมอย่าไปวจีกรรมร่วม นะพระปลอมตกนรกอย่าไปเกาะท่านไปตกนรกไปด้วย นะเราต้องยกใจเราให้สูงขึ้น อย่างวันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเรามายกใจเรามั่นคงต่อพระพุทธเจ้า
ส ธุ
มั่นคงต่อครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกคน แล้วเราสละทรัพย์อันบุคคลหาได้ยากนี้แลกมาด้วยชีวิตเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเป็นอาจริยบูชาอย่างเต็มกำลังแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีมากพระอาจารย์ภูมิใจมากที่โยมมีความ เข้าใจ อย่างสายปฏิบัติธรรมของคณะอาจารย์อู๋เนี่ย พระอาจารย์ไม่ต้องสอนมากเลย
อืม
เพราะอะไรญาติโยมเป็นผู้รู้ในเบื้องต้นอยู่แล้วเติมนิดๆหน่อยๆนะบำเพ็ญบารมีไปเต็มเมื่อไหร่ สำเร็จเมื่อนั้นโยม
สาธุสาธุ
การปฏิบัติก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆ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 นะปฏิบัติไปเรื่อยๆถ้าเมื่อไหร่เต็มแล้วโยม ไปเลย
วาระมันมีก็ถึงเนาะพระอาจารย์เนาะอะไรก็กั้นไม่ได้
เข้าสู่พระนิพพานมีวาระ มีใช่มีวาระอยู่อย่างธรรมที่ บางท่านฟังแล้วบรรลุธรรมแต่เราก็ไปฟังเหมือนกันแต่เราก็
อืม
ไม่รู้
ครับ
ก็มีหมายถึงว่ารู้เบื้องต้น
อืมอืม ครับ
เราไม่ได้อันนี้เลยไม่ได้รู้แบบ ลึกซึ้ง ก็อย่างองค์พระองคุลิมาลเนี่ย ท่านหยุดแล้วอะไรนะเราหยุดแล้วแต่ท่านยัง ไม่หยุด องคุลิมาลได้สติเลย
ครับ
ทีนี้ก็ฟังธรรมแล้วก็บรรลุธรรมเลยทีนี้เราไปอ่านเรื่องราวขององคุลิมาลทำไมเรายังไม่บรรลุ
อืม <laughs> ใช่ใช่
เรารู้แค่ผิวเผิน
คำพูดกับผมพูดเดียวกันอืม
เราไม่ได้รู้แบบประจักษ์เพราะนั้นเราบำเพ็ญต่อไปเพราะ อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวนะนี่บำเพ็ญต่อไปนะ
หลบตรงนี้ครับ
โอ้ย เดี๋ยวนะอ๋อหลวงพ่อ จะกลับ เดี๋ยวนะ
ได้ครับได้ ฉันนิดเดียวเองพระจิรภัทร์เองแต่หนูรู้ไงรู้แนวได้เวลารอก็แป๊บเดียวเชื่อไหมว่าอาจารย์หนูเดินแค่ผ่านนะพระอาจารย์จิรภัทร์เสร็จแล้วคนอื่นฉันยังไม่เสร็จเลยมันฉันได้สามคำอ่ะแล้วรอจะเจอ